พาไปดูควันหลงวันวาเลนไทน์ค่ะกับกิจกรรมดีๆนะคะ ในโอกาสครบรอบปีที่ 50 ของสยามเซ็นเตอร์ Global Destination ที่เป็นศูนย์รวมแห่งความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัด แล้วก็ได้ให้ความสำคัญด้านการยอมรับและเห็นคุณค่าของความหลากหลาย ร่วมกันนะคะกับ UNDP หรือว่าสำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาตินะคะ ประกาศความมุ่งมั่นในนโยบายด้านความหลากหลายความเท่าเทียม และการมีส่วนร่วมมาอย่างต่อเนื่องเนื่องในโอกาสเดือนแห่งความรักปีนี้ค่ะ คุณสรันทรอัศเวชนะคะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงานบริหารธุรกิจศูนย์การค้าบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัด และคุณเอกวิทย์ชัยวรานุรักษ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการผู้บริหารหน่วยธุรกิจสยามเซ็นเตอร์และสยามดิสคัฟเวอรี่ร่วมด้วยกันนะคะกับคุณวาดดาวอัญชุมาพรประธานและผู้ก่อตั้งบริษัทนฤมิตไพรจำกัด จึงได้ร่วมทำงานกับกรุงเทพมหานครค่ะผู้ว่ากรุงเทพนะคะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์รองศาสตราจารย์ดร.ทวิดากมลเวชรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แล้วก็คุณสุขวิชยาณสมทรงผู้อำนวยการเขตปทุมวันผนึกกำลังการจัดกิจกรรมที่ทำให้เทศกาลวาเลนไทน์ปีนี้พิเศษกว่าทุกปีนะคะ กิจกรรมนี้ชื่อว่า Siam Center Year of the Dragon A Celebration of Luck Love and Prosperity กิจกรรมจดทะเบียนสมรสและจดแจ้งสมรสเท่าเทียม รักนี้ไม่มีพรมแดน at ปทุมวัน Love Without Border ค่ะ กิจกรรมที่สะท้อนถึงคุณค่าของความรักทุกรูปแบบนะคะ ตอกย้ำกันเป็นศูนย์กลางแห่งการรณรงค์และเห็นคุณค่าของทุกความหลากหลายอย่างเท่าเทียม ภายในงานค่ะ เปิดโอกาสให้คู่รักคนดัง แล้วก็คู่รักทุกความหลากหลายเลย ที่เขาสนใจเข้าร่วมกิจกรรมมาลงทะเบียนแสดงความจำนง จดแจ้งสมรสเท่าเทียม แสดงความรัก แล้วก็จดทะเบียนสมรส เปิดให้มีการจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่นะคะ รับรองโดยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตปทุมวัน งานจัดขึ้นนะคะณสยามเซ็นเตอร์ชั้น G เลยค่ะภายในงานยังมีกิจกรรมจากพันธมิตรที่สนับสนุนสมรสเท่าเทียม อาทิไพรม์คลินิกจากกรุงเทพมหานครมาให้คำแนะนำด้านสุขภาพให้กับคู่รักที่เขาเดินทางมาร่วมงานด้วย แล้วก็ UNHCR Thailand ที่มาร่วมแสดงจุดยืนสนับสนุนด้านความหลากหลายภายในงานค่ะ
Center The Areapolis ครับเมืองแห่งความคิดที่ล้ำเทรนด์เราก็เปิดกว้างสำหรับลูกค้าทั่วไปอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็สนับสนุนกลุ่มลูกค้าที่เป็น community ที่เป็น LGBTQ+ อยู่แล้วนะครับปีที่ผ่านมากิจกรรมหลักของเราก็คือ งานของสยามเซ็นเตอร์ Freedom and Pride นะครับ ซึ่งจัดยิ่งใหญ่มากและเราก็ได้รับความสนใจจากลูกค้าที่เป็น LGBTQ+ นะครับสำหรับสยามเซ็นเตอร์ปีนี้ก็เป็นครบปีที่ 50 นะครับ ไม่ว่าจะแคมเปญหรือกิจกรรมนะครับ เราก็เปิดกว้างนะครับสำหรับลูกค้ากลุ่มนี้นะครับ หวังว่าจะได้ความตอบรับจากลูกค้านะครับ และกลุ่มก้อนของ LGBTQ+ นะครับ เราเองก็ จัดงานร่วมกับพันธมิตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานเขตปทุมวันนะครับ แล้วก็ Pride Bangkok นะครับ ถือว่าเป็นการที่ตอบสนองนะครับ ในการที่จะผลักดันกฎหมายนะครับ ในการเท่าเทียมฉบับที่จะเกิดขึ้นนะครับ
จริงๆกฎหมายนี้เป็นกฎหมายที่มีความสำคัญนะครับไม่ใช่เฉพาะกับกลุ่มประชากรผู้มีความหลากหลายทางเพศเท่านั้นแต่ว่าจริงๆแล้วมีความสำคัญกับประชาชนทุกๆคนนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่สังคมเนี่ยให้การยอมรับนะครับแล้วก็เห็นความสำคัญนะครับของสิทธิและความเท่าเทียมกันของประชาชนทุกคนผมเชื่อว่าสังคมนั้นนะครับก็จะช่วยกันพัฒนาไปได้อย่างก้าวหน้านะครับแล้วก็เราจะสามารถทำให้ทุกๆคนนะครับสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีและก็สามารถเข้าถึงสวัสดิการนะครับเข้าถึงสิทธิต่างๆได้อย่างเท่าเทียมกันครับผม
ในส่วนของผู้ร่วมจัดงานไม่ใช่เพียงแค่ ทางฝั่งของกรุงเทพมหานคร หรือว่าทางฝั่งสยามเซ็นเตอร์ที่ให้การต้อนรับพวกเราอย่างดีนะคะ จริงๆ คณะกรรมาธิการภาคประชาชนที่อยู่ในรัฐสภาก็เดินทางมาร่วมรวมไปถึงภาคประชาสังคมที่ทำงานเรื่องสมรสเท่าเทียม ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิเพื่อสิทธิความเป็นธรรมทางเพศ หรือ Bangkok Pride เองที่ ยังไงก็ตามหลังจากการเฉลิมฉลองสมรสเท่าเทียมในวันวาเลนไทน์แล้วเราก็จะจัดงานอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งร่วมกันนะคะ เพื่อที่จะเฉลิมฉลองในช่วงเดือน Pride ค่ะ ก็คิดว่าการจับมือร่วมกันระหว่างภาคประชาสังคม ภาคธุรกิจ สถาบันการศึกษา หรือไม่ก็คือทางฝั่งกรุงเทพมหานครถือเป็นนิมิตหมายสำคัญค่ะ
เอาละครับ